สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับผมขอยกสำนวนโบราณ มาเล่าสู่กันฟังสักสองสำนวนนะครับ ซึ่งเป็นสำนวนที่มีการเอามาพูดเอามาคุย เป็นสำนวนที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงวัวนะครับเอามาพูดมาเอามาคุยเอามาสั่งสอนกันเป็นประจำนะครับแต่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ย ตีความหมายผิดนะครับแล้วก็เอามาสอนกันผิดๆนะครับจนสร้างความเข้าใจกันผิดๆให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับ สำนวนแรกก็คือ ดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่นะครับ สำนวนนี้นะครับ หลายคนเข้าใจผิด หลายคนคิดว่าดูวัวให้ดูหางเนี่ย ก็คือให้ไปดูหางวัว หางวัวจะต้องกกหางต้องใหญ่ผู้หางต้องยาวยาวถึงพื้นแล้วก็อธิบายสารสารพัดประโยชน์ของหางยาวๆนี่แหละครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำนวนนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ วรรคที่ว่า ดูวัวให้ดูหางนี่นะครับ คำว่าหางในสำนวนนี้หมายถึงลูกครับ คนโบราณเขาจะบอกว่า เวลาไปซื้อวัวเนี่ยนะครับ ไปซื้อวัวมาทำพันธุ์เนี่ยนะครับให้ดูลูกนะครับว่าวัวตัวนั้นเนี่ยส่งลูกสวยหรือเปล่า เลี้ยงลูกดีไหม นะครับ เหมือนกับเวลาเรา จะเลือกคู่ครองเลือกผู้หญิงมาเป็นคู่ครองนะครับเราก็ต้องดูแม่แม่เขาเป็นยังไงกริยามารยาทเป็นยังไงการอบรมสั่งสอนเป็นยังไงนะครับแม่เป็นคนดีไหมนะครับ นั่นก็คือคล้ายๆกันนะครับว่าถ้าแม่ดีลูกก็ดีนะครับ นี่คือความหมายที่แท้จริงของสำนวนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าให้เราไปดูหางว่าผู้หางยาวไหมกกหางใหญ่ไหมนะครับผิดนะครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับ สำนวนที่สองก็คือ เวลาไปเลือกซื้อลูกวัวนี่นะครับ ให้ดูตัวที่ให้เอาตัวที่หนังหนาซาใหญ่นะครับ สำนวนโบราณเขาบอกอย่างนี้นะครับหนังหนาซาใหญ่ แต่หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าซาคืออะไรนะครับก็คิดว่าพูดกันผิดหรือเปล่าก็เลยมาแปลงเป็นหนังหนาขาใหญ่นะครับ แล้วก็คนก็เลยใช้กันมาต่อๆกันมาแบบผิดๆอยู่เรื่อยนะครับก็เวลาไปซื้อลูกวัวก็ ก็ต้องดูว่าเอาขาใหญ่ไว้ก่อนเอาขาใหญ่ๆนะครับแล้วก็พยายามคิดเหตุผลเพิ่มเติมขึ้นมาว่า วัวขาใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ยเวลาโตขึ้นจะได้รับน้ำหนักได้ดีนะครับเวลาเข้าขุนเนี่ยก็จะได้รับน้ำหนักได้ดีนะครับมันฟังดูมีเหตุผลนะครับมันก็มีส่วนถูกเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ความหมายของสำนวนที่เขาว่าว่ามาตั้งแต่แรกนะครับ ซาใหญ่เนี่ยคำว่าซาก็คือร่องบนผิวหนังนะครับร่องตามแนวตั้งบนผิวหนังนะครับ วัวที่มีซาใหญ่ๆนะครับก็คือจะมีร่องใหญ่ๆร่องลึกนี่นะครับ โบราณเชื่อว่า เมื่อโตขึ้นแล้วเนี่ยจะเป็นวัวตัวใหญ่นะครับวัวหนังหนาซาใหญ่ก็คือเป็นวัวที่ มีพื้นที่ในการเจริญเติบโตสูงนะครับ บางคนก็เปรียบเทียบว่าเหมือนลูกโป่งนะครับถ้าเป็นลูกโป่งที่หนังหนาๆเนี่ยเวลาเราไปเป่าลมขยายลมแล้วเนี่ยมันก็จะขยายเป็นลูกโป่งลูกใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นหนังบางๆเนี่ยมันก็จะขยายไม่ได้มากนะครับ ซึ่งมันก็มีส่วนถูกนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า วัวในแต่ละช่วงอายุช่วงวัยของวัวนะครับ วัวเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หนังจะหนานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะ เขาก็จะเวลาโตขึ้นเนี่ยหนังก็จะยืดหนังก็จะบางลงตรงนั้นก็มีส่วนถูกนะครับ แต่ว่า อ่ามันไม่ใช่ว่า วัวโตเต็มที่แล้วหนังก็ยังหนาอยู่ก็ไม่ใช่นะครับงั้นเวลาที่เราจะไปสำนวนนี้นะครับใช้ได้กรณีที่ไปหาซื้อลูกวัวหรือหรือวัวที่ยังโตไม่เต็มที่นะครับส่วนวัวที่ตัวใหญ่เต็มที่แล้วเนี่ย อ่าหนังก็จะไม่ค่อยหนาอยู่แล้วนะครับ ซาก็ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูกันต้องรู้จักเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ สองสำนวนขั้นต้นนะครับเป็นเป็นสำนวนที่ใช้ในการ เลือกซื้อแม่พันธุ์วัวและก็ลูกวัวเพื่อจะเอามาเลี้ยงนะครับ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ ผมจะเอามาพูดถึง การเลือกแม่พันธุ์ในมุมของผมละกันนะครับ การเลือกแม่พันธุ์เนี่ย ผมจะเลือกจาก วัตถุประสงค์ในการเลี้ยงของเราเป็นหลักนะครับ วัตถุประสงค์ในการเลี้ยงของผมเนี่ยผมแบ่งออกเป็นสอง สองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือเลี้ยงเพื่อขายพันธุ์นะครับ ประเภทที่สองก็คือเลี้ยงเพื่อขายเป็นวัวเนื้อนะครับ เลี้ยงเพื่อขายพันธุ์ก็คือ อ่าเลี้ยงเพื่อ ขายลูกเอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่อหรือว่าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงประมาณนั้นนะครับถ้าฝรั่งเขาจะเรียกว่า seed stock operation นะครับ หรือว่าอ่าบางเขาจะมีคำว่า stud นะครับ S T U D stud นี่ก็คือเป็นการผลิตพ่อพันธุ์นะครับเป็นฟาร์มที่ผลิตพ่อพันธุ์อย่างเช่น Brahman stud อ่า Charolais stud นะครับก็คือการผลิตพ่อพันธุ์บรามันเพื่อเอาไปใช้คุมฝูงนะครับการผลิตพ่อพันธุ์ชาโรเล่เพื่อใช้คุมฝูงนะครับอันนี้ก็คือ อ่าหนึ่งวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ที่สองก็คือการเลี้ยงวัวเพื่อผลิตลูกวัวเอาไปเป็นวัวเนื้อนะครับ อ่าหรือว่าจะเป็น commercial อ่า livestock operation นะครับก็คือขายลูกวัวเพื่อผลิตวัวเนื้อนั่นเองนะครับ คุณสมบัติ สองตลาดนี้จะแตกต่างกันนะครับ สำหรับการ ผลิตลูกวัวขายสายพันธุ์นั้นนะครับแน่นอนเราจะต้องเน้นโครงสร้าง ใหญ่โครงสร้างกระดูกที่ดี คุณลักษณะจะต้องตรงตามสายพันธุ์นะครับซึ่ง ผมก็จะมีตอนนี้ผมเพาะพ่อพันธุ์ใช้เองเป็นหลักนะครับ กลุ่มนี้ผมก็จะเน้นผสมเทียมนะครับ แล้วก็เน้นแม่พันธุ์ที่มีคุณลักษณะตามที่ผมต้องการเพราะว่าผมต้องการให้ ดี เอ็น เอ เหล่านั้นมันถ่ายทอดเข้ามาในฝูงของผมนะครับ แม่พันธุ์กลุ่มนี้ผมจะดูตัวที่มีน้ำหนักห้าร้อยกิโลขึ้นไปนะครับถึงจะเอามาเป็น แม่แม่บล็อกสำหรับการผลิตพ่อพันธุ์คุมฝูงของผมในอนาคตนะครับ และต้องเป็นต้องมีสายเลือดชาโรเล่ค่อนข้างสูงนะครับไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม่พันธุ์กลุ่มพัฒนาสายพันธุ์นี้นะครับเนื่องจากเป็นวัวเฟรมใหญ่ดังนั้นต้องการอาหารจำนวนมากนะครับต้นทุนในการเลี้ยงก็จะสูง ผมจึงเลี้ยงจำนวนไม่มากนะครับ ก็มีอยู่ สี่ห้า ตัวในฝูงนะครับ แม่พันธุ์กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มแม่พันธุ์ที่ผลิตลูกวัวเพื่อจำหน่ายเป็นวัวเนื้อนะครับ กลุ่มนี้เนี่ย ผมจะใช้เฟรมที่เล็กกว่าเพราะว่าจะต้องเลี้ยงเป็นจำนวนมาก แล้วก็ เพื่อเป็นการควบคุมต้นทุนไม่ให้ สูงเกินไปนะครับ เราก็จะเลี้ยงวัวเฟรมที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่โดยผม ตั้งเป้าเอาไว้ว่าประมาณสามร้อยห้าสิบ บวกลบห้าสิบ กิโลกรัมนะครับนี่คือเฟรมวัวแม่พันธุ์ commercial grade ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ทั้งนี้เพราะว่าเป้าหมายในการผลิตวัวเนื้อของผมนะครับผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าเป็นเฟสแรกนะครับผมจะผลิตเป็นวัวซากอุ่นนะครับวัวเนื้อแดง ที่มีน้ำหนักประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยกิโลกรัมนะครับซึ่งน้ำหนักขนาดนี้ใช้ได้ทั้งในประเทศและก็ส่งออกนะครับ วัวซากอุ่นเนื้อแดงที่ใช้ในประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำหนักประมาณห้าร้อยกิโลกรัมลงมานะครับไม่ได้ต้องการใช้วัวที่มีเฟรมใหญ่มากนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าจะเน้นความสดนะครับถ้าวัวเฟรมใหญ่เกินไปมีเนื้อเยอะเกินไปนะครับจะใช้เวลาในการขายนานนะครับดังนั้นเนื้อเนื้อวัวจะไม่สดนะครับ ดังนั้นในตลาดในประเทศเนี่ยจะนิยมวัวที่มีเฟรมเล็กกว่านะครับ ส่วนวัวเนื้อแดงส่งออกเป็นวัวมีชีวิตนะครับจะต้องการวัวที่มีขนาด กลางถึงค่อนข้างใหญ่นะครับตั้งแต่ห้าร้อยกิโลกรัมเป็นต้นไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าจะต้องส่งออกจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยวัวเฟรมเล็กๆเนี่ยก็จะไม่คุ้มค่ากับการขนส่งนะครับงั้นก็ต้องใช้วัวที่มีเฟรมใหญ่กว่านะครับ ตลาดหลักที่เราส่งวัว มีชีวิตออกไปก็คือเวียดนามนะครับแล้วก็เวียดนามเนี่ยมีความนิยมในการบริโภคเนื้อวัวสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยเฟรมวัวใหญ่ๆเนี่ยจึงเป็นที่ต้องการของเขานะครับ วัวเฟรมยิ่งใหญ่ยิ่งจะได้ราคาดีนะครับในกรณีที่ส่งออกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูต้นทุนในการเลี้ยงของเราด้วยนะครับ เหมาะสมที่สุดก็คือผมก็มองไว้เฟรมประมาณนี้แหละครับประมาณห้าร้อยกิโลนะครับ แม่พันธุ์ลูกผสมชาโรเล่ที่มีเฟรมประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมนี่นะครับสามารถให้ลูกวัวตัวผู้ซึ่งเมื่อขุนแล้วนี่นะครับก็จะได้น้ำหนักไม่น้อยกว่าห้าร้อยกิโลกรัมอย่างแน่นอนนะครับ และเมื่อระบบฟาร์มของเรา run ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ เราสามารถควบคุมปัจจัยต่างๆ ให้มีความนิ่งได้แล้วเนี่ย เราก็จะเพิ่มเฟรมของแม่พันธุ์วัวนะครับ ให้อยู่ประมาณสักห้าร้อยกิโลกรัม เพื่อที่จะผลิตวัวซากเย็นนะครับ ซึ่งจะเป็นวัวไขมันแทรกนะครับ ซึ่งวัวกลุ่มนี้นะครับจะต้องใช้เวลาในการขุนยาวนานนะครับ สิบสองถึงสิบแปด เดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะต้องใช้วัวที่มีน้ำหนักมากนิดหนึ่งนะครับ มากกว่า หกร้อย กิโลกรัม ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะไม่คุ้มค่ากับการขุนนะครับ ไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปนะครับ นอกจากเฟรมวัวแล้วนะครับ เราก็ยังจะต้องอาคัดเลือกแม่พันธุ์ที่สามารถใช้อาหาร สามารถแปลงอาหารเป็นเนื้อได้อย่างดีนะครับ สามารถให้เนื้อวัวให้ลูกวัวที่มีให้ที่ให้เนื้อที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัวพรีเมียมวัวซากเย็นนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าวัวทุกตัวแม้ว่าจะสายพันธุ์เดียวกันนะครับ จะให้คุณภาพเนื้อที่ดีได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้นะครับ ซึ่งจะเป็น อีกหนึ่งใน factor ที่เรา จะพิจารณาในการ เลี้ยงในการเลือกวัวแม่พันธุ์ของเราต่อไปในอนาคตนะครับ ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้ รับข้อมูลใหม่ๆแนวทางใหม่ๆในการเลี้ยงวัวของผมไปนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ